ออฟเต้เปิดตัวคู่จิ้นลูกทุ่งสายวายคู่แรกแห่งวงการ
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ prvariety.net ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละ1ไลค์และคนละ1 Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
เรียกได้ว่ากรี๊ดไม่ไหวเลยนะคะสำหรับออฟเต้ที่จับมือกันแน่นอ้อนวอนขอแฟนเพลง เปิดตัวเป็นคู่จิ้นลูกทุ่งสายวายคู่แรกค่ะ ประเดิมซิงเกิลสุด cute โดนใจนะคะ กับหน้าร้อนหน้า love ที่ทำให้ฟินต้อนรับสงกรานต์กันเลยทีเดียวค่ะ กระแสมาแรงของสายวายในประเทศไทยทำให้ดังไกลไปจนถึงระดับอินเตอร์ และล่าสุดคู่นี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งคู่สำหรับคู่จิ้นสายวายในวงการลูกทุ่ง ซิงเกิลของเขานะคะที่เปิดตัวคู่จิ้นเนี่ยบอกเลยว่าเป็นเพลงลูกทุ่งสไตล์น่ารักน่ารักจังหวะฟังสบาย ซึ่งเพลงนี้เนี่ยออกมาเพื่อต้อนรับซัมเมอร์สงกรานต์กันเลยค่ะออฟธดาพงศ์นะคะนับว่าเป็นน้องใหม่เพิ่งแกะกล่องเข้าสู่วงการบันเทิงแบบเต็มตัว จุดเด่นของเขาเนี่ยมีความน่ารักและความเป็นกันเองขี้อ้อน ส่วนเต้ณัฐพัฒน์นะคะ มีผลงานในวงการมาแล้วเยอะแยะค่ะ จุดเด่นของเต้คือรอยยิ้มที่มีเสน่ห์มองทีไรก็ทำให้โลกสดใสค่ะ และสำหรับคู่นี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่าจับตามองมากๆ พวกเราเนี่ยก็คอยติดตามความน่ารักของหนุ่มเต้และหนุ่มออฟต้อนรับเทศกาลสงกรานต์กันด้วยนะคะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง VT Headset